ตั้ม
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง แก๊งสามแสบ
อยู่กับช่อง
แก๊งสามแสบแอนเดอะแก๊ง Channel อีกแล้ว
อ้าว
ลง มาเล่นเกมนี้อีกแล้ว EP 2
อ้าตก
โอ้ยอย่าถีบนะเพื่อน อย่ามาถีบเรานะ อย่านะอย่า แล้วเพิ่งเข้ามาเองโอ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน
มันต้องขึ้นที่สูงถูกไหม
ชนะแล้ว ไปด่าน
นะขอเล่นบ้าง
2เล่นสองเราจะ อันนี้อยู่ที่ไหนอะ
ดินแดนขนมหวาน
เออนั่นแหละ
อ้าวล้ม
อ้า
ลืมดู
ลาวา
เอาไว้ขอ
เอามา อันนี้
โดนเพื่อนถีบ พิงพิง
ถีบเพื่อนกลับ มีที่ถีบอยู่เออนั่นแหละเออถีบ สู้
ว้ายตก พิงพิงตกลาวา อีกแล้ว
โอ้จังเลย ต้องขึ้นไปที่สูงนะมันถึงจะได้ เร็วๆน้ำแข็งมันจะละลาย
ได้ไหมเนี่ยที่สูงเนี่ย
ได้อยู่ ระวังเพื่อนมันขึ้นมาดีถีบนะถีบมันถีบมัน
ทีมันทีมันทิบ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 ว้ายตกแล้ว
โอ้ยทำไมมันลง
อวสาน
ท่าโคตรตลกอ่ะ ท่าตอนลงโคตรตลก้
ตายแล ว
ตุยเลย ตายเลย
อ้าว อ้าว
ทำไมเหลือสองคน
ได้ชนะแล้ว
เรากับเพื่อน ตัวสีเขียวเออน่ะ โอเค
เฮ้ยมันมี ไหนว่าที่สูงอ่ะ
ที่สูงเหรอ ก็บนหลังคา
แค่กระโดดไปบนหลังคาเหรอ
ใช่ใช่ เออแค่นั้น เออสูง มันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้เออปีนได้
ปิดตำนานฮักเขาขางเดียวไผ่ขึ้นมากกว่าถีบหมดครับ ไผ่ขึ้นมาถีบครับ <laughs> ไผ่ขึ้นมาถีบครับ เย้ ชนะอีกแล้ว เผลอๆโดนเขาถีบคืนบ้าง
<laughs> กูก็ว่าไงแหละ
ปิดตำนานฮักเขาอ้าว
โอ้โห
อ้าว
โอ้ใจเย็นเพื่อน
อ้าว เตะมาเตะกลับ ใหม่
เตะมาเตะกลับใช่ไหมจ๊ะ
ได้มันลงไปตุย
<laughs> ลาวามาแล้ว
เอ้ย มาใครมาถีบหมดครับถีบหมด <laughs> ใครมาถีบหมดอ่ะ
<laughs> ทำไมขั้นลง อ่ะ
เป็นหมดเหรอ ถูกไหมอ๋อ
โฆษณา
กับดักโทรศัพท์ฟรีแล้วนี่ ใครมาเนี่ยถีบหมดใครมาถีบหมด
เอาเลยครับ วันนี้ ใจเย็นน้องใจเย็นกระโดดขึ้นไปน้อง
เอ้า
โอ้ทำไมติดอ่ะ
เชี่ย เอาเหรอ
ขึ้นแล้ว ฉันขึ้นไปเลย
เนี่ย ใครขึ้นมากูถีบครับใครขึ้นมากูถีบครับ ใครขึ้นมาถีบครับถีบหมดครับ
มันขึ้นไม่ได้แล้วลาวามากันเนี้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงกระโดดอ่ะ
เสียงตุยแย่
<laughs>
เอาเพื่อนอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยชนะอีกแล้ว
ชนะ
โคตรเซียนเลย
สวยงาม
เอาถ่ายคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไทโอ
เออว่ะ เออปวดขา อ๋อปีนเฮี้ยนปีนเฮี้ยนนี่
ปีนไม่ได้แล้ว
ปีนเฮี้ยน
สีเฮียลงไปเลย
อ๋อเหี้ยเหี้ยเหี้ย
<laughs> โอ้โห
ปีนเฮี้ยน จบแล้วอวสานซอยกูแน่
ช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วยเขาสิเฮียลงแล้ว
ไผมากูถีบครับไผมากูถีบครับ มึงมาดิถีบมือกู
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเอาไปถีบเขา <laughs> ขึ้นไปเลยไม่เป็นไร
ไผมาถีบครับไผมาถีบครับ
ขึ้นไปเลย
ไผมากูถีบครับ จองบนพี่ครับ ไผมาถีบครับ โอ้เหี้ย
<laughs> อย่างเงี้ยแหละลูกกลับบ้าง ตกเหรอ
ใช่
อ้อตาย
ตายแต่ก็ยังชนะแต่เกียร์ได้เหรียญด้วยเฮ้ยลืม เออทีบกูบักห้ามึง
โอ้ยอย่าพูดคำหยาบเพื่อน
เอ้ยขอโทษขอโทษนะขอโทษคุณผู้ชม นี่ทีมมาทีมหมด
แต่ว่าเราพูดคำหยาบไปสองสามรอบแล้วนะ
เป่าครับเป่า เตะเป่าลงไป
เขาชื่ออะไร
ป่า
เขาชื่อป่า
เขาชื่อป่า
แล้วเราชื่ออะไร
เราชื่ออะไรวะ <laughs> เขาชื่อป่า
เราชื่อขนมผิง และเดอสู เดอสู ไปไปเฮ้ยมีคนชื่อนกยูง
จริงเหรอ
เออ
มาดิกูถีบครับ นี่เหรอนกยูง ว่ายตกตกตก
นกยุงตกไปแล้ว อันนี้เป็นอะไร
ขึ้นมากูถีบครับ มาหาพ่อมึงกูจะถีบมึง
อันนี้หมอกเย็น หมอกเย็น
หมอกเย็นถีบครับ ถีบหมอกเย็นครับ
หมอกเย็นไม่ใช่หมอกเย็น
โอ้ยเหี้ย
แต่ก็ชนะ
แถมเขาติดบั๊กด้วยโอ้ยเขาหมอบได้ไหม เฮ้ยเราอยู่ที่ทะเลกัน
นะคะ
เหี้ยไผมาถีบครับ
สู้ๆครับ
ถีบครับ อ้อ มาหาพอมอื้อเหี้ย
ต้องให้เขา ฟ้าสีรุ้ง
วาย ฮะ พิงเพียงเออ พิงเพียง มันก็รอดแต่เกีย มาอ้าว
ระวังตายอ่ะ อันนั้นอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กระโดดแล้วนะไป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  สู้สู้ สู้เขาลูก
จบแล้วอวสาน
สู้เขาไอ้น้อง
มึงมาหาพ่อมึง
โอเคไปเราเขาจะ
เออมาพ่อมึงใจ
ไป เราชื่ออะไรอ่ะ มีชื่ออะไรบ้าง
14 กุมภาพันธ์
วาเลนไทน์
วันพ่อมึงตาย
<laughs>
เจียวพ่อมึงตาย
14 กุมภาพันธ์พ่อมตา
เจียวพ่อชนะแล้วแต่เกีย
มึงตาย ตาย
อ๋อ
โฆษณาโฆษณา นี่เราชื่อ ขนมผิงเด้อจ่าซ
ขนมูผิง
เด้อจ่าซู
เด้อจะสู
โอเคคลิปจบแล้ว
เอาจบแล้วจ้ะมึงขอเล่นอีกได้ไหม
โอเค
แบบ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
ไม่ถ่าย บ๊ายบาย
บาย
คำพูดที่อันไม่สุภาพนะไม่นับนะ
โอเค goodbye
บ๊ายบาย